มาเลยไอ้นี่สะพานเหินขยะแล้วนะพี่
อุ้ยกำลังสวยเลยเฮีย
ไปทางหลังตึกแดงครับตอนนี้ตรงยาวครับ ผ่านตึกแดงไปแล้วไปทางร้านหรูครับ ตอนนี้อยู่หน้าร้านหรู ตรงยาวนะครับตรงยาวผ่านหน้าร้านหรูตรงยาวอยู่ยังตรงอยู่ ตรงอีกครับ
ตรงไหม
ตรงตรงขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับเส้นบ้านคนรวยครับ
เฮียสะกดผิดใส่เกาะไอสัตว์เอ้ย
ผ่านร้านหรูครับตรงอย่างเดียว ทางขึ้นอำนวยนะครับ แต่ไม่ขึ้นครับเลี้ยวซ้ายอาวันครับเลี้ยวซ้ายครับแล้วก็ตรงยาวครับ
ลุง ลุงรถเท่ยังอ่ะ
ตามทางเลยครับ
กูไม่ได้ใช้มีดด้วยเด้ประเด็นอะ
เขายังวนอยู่ในโซนบ้านคนรวยอยู่นะครับอยู่ตรงฮอเลยอ่ะ
ดีครับลุง
อยู่ตรงใต้ฮอเลยอ่ะตรงบ้านคนรวยอ่ะครับ
จริงเหรอ
อันนี้มันของผมแล้วหมอเอาไปไหนอะ
อ่าตอนนี้อยู่ตรงบ้าน เจ เค เก่าแล้วก็เข้าบ้านคนรวยอีกรอบครับ
ลง
เพิ่มมาที่ไหนเนี่ย
อะไรวะ ไปคุยกับพวกมึงกูตีหมดอะ
ตู้ปลานะพี่
ที่ปลาแล้วตอมอกูดึงรถกูหาย
ตามทางเลยครับพี่อาวัน เลี้ยวขวาครับ
ให้กูลืมไปเฮียไม่ได้ไอสัตว์ตำรวจไม่พอไอ้เฮียเฮ้ยพอเฉยไอสัตว์
ยังตามทางอยู่ครับตามทางอยู่
เล่นไปเลย
ตามทางตามทางเรื่อยๆเลยครับตามทางเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับถึงสามแยกเลี้ยวขวา พอถึงสี่แยกเลี้ยวขวาอีกทีทางลงครับทางลง พอถึงสามแยกเลี้ยวซ้ายอีกทีครับ
ผมเล่นหมดนะฮะญาติพี่น้องโหติกา
ใต้เนี่ยโซนบ้านคนรวยอ่ะผมบอกไม่ถูกอ่ะพี่ ไปถึง
กูคุยเท่ากับกูฆ่าทิ้งอ่ะ
ขับตาให้ขับตาหอแล้ว
เหมือนลงมาตรงหลัง
อยู่ในตู้ด้วยกันด้วย
ใต้บ้านคนรวย
ถ้ามึงไม่รู้จักกันมึงไม่มาหากันหรอก
แล้วก็วนเลี้ยวขวาวนขึ้นบ้านคนรวยอีกตำรวจเจอครับ ตามไซเรนเพื่อนเลยครับตอนนี้อยู่หลังบ้าน เจ เค เลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงยาวครับ
กี่เคสอะมันคือประมาณ
โอเคพี่
ตรงยาวผ่านผับเหลืองไปแล้วครับ
แล้วก็ตัวเคสที่เราไล่
อย่าลืมดักนะ
คุณลุงครับได้ครับคุณลุงเรียกแหละ
สามสิบ โคอิด้วยสัตว์
ถังผมหายสองสามรอบแล้วลุง ขอละ ขอกับถังน้ำมันละ เสียงหวอมาแล้วครับ เติมน้ำมันไหมครับลุง
ขอข้าวหน่อยครับ พี่ตี
ว่า
ไม่เป็นไรพี่ เหลือเคสเดียวป่ะครับลุงใช่ป่ะครับ
ไม่เคสกูปล่อยไปเลยโดนจับช่างมันมันเป็นเคสแก๊งอื่น
เดี๋ยวไปดักเดี๋ยวไปดัก
สี่จุดสี่ศูนย์ แกดูเวลาดิ เขียนอยู่ใน dark chat อ่ะ
เอ้ยป่ะ
อ่าใช่ สี่จุดสามเจ็ด
มีอะไรอ่ะ
มึงไปตั้งแต่ สี่จุดสามห้า เลยก็ได้มึงคนเดียวไหวเปล่ากูถามแค่นี้
อันนี้ผมทดให้แล้วครับนะสี่ทุ่มสี่สิบออกเอ้ยตีสี่สี่สิบ
ไม่ไม่ไม่แล้วมันก่อนหน้านี้ตีสี่ห้าเจ็ดอ่ะ
ตีสี่ฮะ
เนี่ยมึงมีสี่เนี่ยมีสี่สามเก้าด้วยเนี่ย
สี่สามเก้าต้องไปตั้งแต่สี่สองศูนย์เนี่ยต้องไปแล้วครับนะตอนนี้ต้องไปได้แล้วครับใช่ แล้วก็ตัวล่าสุดก็คือสี่สี่สี่ศูนย์ครับ
เออ
ไอเซิร์ฟมึงอุ้มเล่นๆไปเลยศพเนี้ย แก๊งโคอี
อ้าวได้ครับลุงจัดไป
มันไปคุยหน้าตู้ปลากับพวกสกอตกูเลยฆ่ามันทิ้งเลย
หนูไปขายรถ
อุ้ย
ไอบอลแม่งจอดรถ
จุดเบลเฝ้าบ้าน
ไปแล้วต้องไปแล้วสี่สองศูนย์อ่ะ
เฮียกูไปคนเดียวเนี่ย
ได้ไปกูได้เบิดไปกูก็ได้ ไม่ได้ปะ
ได้อะนะ
ไอ้เฮียแล้วไอ้สัตว์
โชคดีกำศพกลับมา โชคดีกำศพกลับมาทุกคน
มึงจะไปจุดไหนกูว่าไปกับมึงอะได้ศพ
ออกบ้านแล้วนะพี่
มาเดี๋ยวลองดู
โอเคครับ
ยาวร้านหรูอ่ะหลุดแล้วแหละ
กดแคนก็ไปกด
ข้างนอกไหม
ใช่ ไอ้กดแคนก็ไปกดสกอตครับ
ไอ้มันอยู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยสิบเลยเนี่ย
ใช่ไม่ถึง
ไอ้เราก็เออไปประมาณ เจ็ดเค แล้วปะ
ใช่ ไม่เมื่อกี้นี่มันเป็นแก๊งโคอีที่กูเอามาอีกหนึ่งอะ
อ๋อ เอามาทำไมอ่ะ
มันคุยกับพวกสกอตข้างหน้าหน้าตู้ปลา เหมือนเป็นเพื่อนกันเลยเอา
ขวา ของตำรวจขวาของตำรวจนั่นแหละครับมันแต่งเลี้ยวอ่าเลี้ยวซ้ายไปตามไปอยู่หน้าสเตเดียม
เดี๋ยวมีเรื่องเล่าเล่าให้ฟังตอนแรกว่าจะไม่ยังไม่เล่าเดี๋ยว
กูไม่มี
สองเรื่อง
มีปะ
หักลงคลองหน้าสเตเดียม
มี
มึงเล่าเลยเนี่ยเราว่างอยู่
ไปจอดดักก่อนดิยังไม่ออก
วนอยู่ยังวิ่งอยู่เส้นคลองหน้าสเตเดียมครับ
ว่าจะออกกี่กี่นาทีอะ
ออกสามสิบเก้าหรือสามเจ็ดเนี่ยแหละ
เอ้ยพากูไปเอาถุงมาเลย
โอเค
เหินนะครับเหินไปทาง อู่เก่า เขาข้ามไปอีกฝั่งนึงนะครับ ข้ามไปอีกฝั่งของอู่โอยะอยู่ตรงท่าเรือครับ
เรื่องที่ฟังเราก็ต้องหูไว้หูนะแต่เอาไปคิดได้เป็นข้อมูล เป็นข้อมูลที่โคตรดี
แต่ว่ามา
วนออกมาอยู่ตรงเมืองน้ำ
เดี๋ยวค่อยคุยตรงนู้นเงียบๆเงียบ
น่าจะเรื่องสำคัญนะเนี่ย
สำคัญสำคัญ
ชนเขาอีก
บ้านหลังจากแล้ว
สวยครับตามไปพี่ ตรงอยู่นะตรงยาว
ซ้ายขวา
เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายครับผ่านตึกลุงแล้ว ผ่านถ่ายหนังผ่านตึกลุงตรงยาวครับตรงยาวน่าจะกลับบ้านนะล้อแตกล้อ
ตำรวจทางเรียบ
ลงเลย
ตอนนี้ใกล้จะถึงหน้าบ้านแล้วครับผ่านปั๊มไปแล้ว
เอากระสุนเพิ่มดีกว่าวะ เก็บกระสุนแป๊บนึง
ให้กูเริ่มเลยเนี่ย
ตำรวจอยู่ครับฮัลโหลลุง
เออปล่อยปล่อยไปเลยมึง
ไอ
รอศพเพื่อนดีกว่าไปปล่อยไป
ไอ้เฮียลืมลืมลืม
ได้ครับ
เฮียถุงไม่มีเนี่ยดีนะกลับมานี่ก่อน บ่อยตีไปดักจุดแม่งดิจุดแม่งโคตรเฟี้ยวเหมือนกันนะจุดไอตีอะ
มีเคสอื่นอีกป่ะพี่หรือว่ามีเคสเดียว
เหลือกี่เคสเหลือไว้บ้างยัง
จุดนี้เหรอ
ใช่
อาแปดกำลังจะออกหน้าบ้านพี่เหมือนออกมาเติมน้ำมันนะอยู่ตรงปูนหน้าบ้านนะ จอดอยู่ครับ
มีศพไหมมีศพไหม
ตรงเลย
ตรงไหนอะมันเกิดตรงไหน
หนึ่งยูอูเบนนี่
เชี่ยน้ำมันจะหมดนี่หว่า
มันเกิดตรงไหน
นี่มันจะเกิดตรงนี้ เนี่ยมันจะยืนตรงนี้เนี่ย
ขยับรถไปใกล้ๆอีกเลย ล็อกรถ
จอดจอดข้างบนเพราะว่านี่ไงเอาไว้แอบคนเติมน้ำมันก่อน
ฟังได้ว่ามาดิอยากฟังแล้วเนี่ย
เอ่อเรื่องแรกก่อนเลยนะเรื่องสกอต
อื
มีคนมาเล่าให้ฟังว่าสกอตอะเหมือนไปคุยกับคนคนหนึ่งที่อยู่แก๊งอื่น
อ่า
แบบเหมือนอยู่ๆอยู่ๆอยู่ดีๆก็แทงเพื่อนตัวเองใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แทงเพื่อนตัวเองแล้วก็อุ้มไปแล้วก็เอาไอ้คนอีกคนหนึ่งอะที่อยู่แก๊งอื่นอะไปบ้านคือเหมือนกลับไปคุยอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อ่า
ไอ้นั่นมันก็เหมือนแบบ มันไอ้คนที่เล่าให้ฟังอะนะมันก็สันนิษฐานว่าสกอตอาจจะทำได้สี่วิธี
อ่า
หนึ่งก็คือ แต่ตอนเนี้ยถ้าจากที่ฟังอ่ะมันไม่น่าจะกล้าทำแล้วเดี๋ยวข้ามไปข้อสี่ไอ้ข้อสามกับข้อสี่
อ่า
ป่าข้อสี่ก็คือไอ้แก๊งนั้นอ่ะ มันอาจจะมาตีเราหลังจากเราจะจบจากสกอต
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้แก๊งไหนแต่ก็คือสกอตอะคุยกับไอ้แก๊งนี้แหละแน่ๆเลยอันนี้เรื่องแรก จริงๆมันจะมีแบบในเรื่องของเหลี่ยมด้วยว่าแบบอาจจะให้มาเป็นแบบมาลุมเราหรือแบบ มายุ่งกับสกอตให้มันแบบเป็นเหลี่ยมของมันอะนึกภาพออกไหม
มายุ่งกับสกอตเพื่อ
ก็หมายถึงแบบอ่ะอารมณ์แบบเราสองหนึ่งไง อันนี้แบบคิดในเว
อ๋อหมายถึงจะเอา
อ่าจะเอามาเป็นข้ออ้าง
จะเอาเราสองหนึ่งอะเหรอ
ใช่เอามาเป็นข้ออ้างว่าแบบมาเรามาช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย ให้ตัวเองดูดีอันนี้คิดคิดแบบคิดได้ทุกเว
อ่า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 
อ่าโอเคอันนี้ทีนี้ก็ตัดไปเรื่องนี้ก็คือ เหมือนประมาณนั้นแหละก็คือเหมือนสกอตไปคุยกับแก๊งแก๊งหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่าแต่เรื่องที่สองเนี่ยอันเนี้ย จริงชัวร์จริงแบบจริงชัวร์
อ่า
คนที่เล่าบอกว่าเหมือนเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาพูด ได้ยินเสาร์อาทิตย์พูดว่า ถ้าจบ เจ เค จบเมื่อไหร่อ่ะ อาจจะมาเอาเรา
อ่า
เออก็คือแบบรอเราทรัพยากรหมดอะไรประมาณอย่างนั้น
อ่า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 
แล้วก็บอกว่าเออถ้าเกิดถ้ามึงโกหกนี่มึงตายนะมึงจบโลได้เลยนะมันบอกได้
อ่า อ่าอ่า
เออประมาณอย่างนั้นไอคนที่บอกคือประชาชนด้วย
อ่า อ่าอ่า
เหมือนเหมือนมันเหมือนมันไปได้ยินมามาในเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะในเลเบล แล้วก็ถามว่าอ้าวทำไมมึงถึงมาบอก เจ เค มันบอกว่าผมไม่ชอบให้ใครโดนเอาเปรียบมันบอกงี้
อืม
เออนั่นแหละนี่คือเรื่องทั้งหมดที่ได้ยินมานะ
อ่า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 
เอออารมณ์ก็คือถ้าเราจบเนี่ยเรามีโอกาสโดนสองหนึ่ง
อืม
เตรียมตัวไว้เผื่อเจอ
อ่ากูมีทัพเสริมอยู่ไม่กลัวหรอก กูตอนเนี้ยสิ่งแรกอะที่กูต้องทำคือกูต้องรับคนเพิ่ม
มีอยู่แล้วล่ะ
กูคิดว่าแค่นี้ไม่พอ
พอแล้วมัน
เพราะว่ามันมัน
ยุคคนเยอะแล้วอะตอนเนี้ยเอาจริง
มันมันเป็นยุคคนเยอะละ ถ้าอยากถ้าอยากขึ้นไปกว่าเนี้ย ต้องสักสี่สิบคนนอกนั้นเราจะแย่มาก
เออสี่สิบอย่างน้อยมายืนพื้นทักสามห้า
อืมยืมไปสักสามห้าเนี่ยเดี๋ยวกูกูอะมีกูอะใส่ชื่อไปแล้วห้าคนแต่กูยังไม่บอกว่าใครไง
กำลังสวย ที่เราไปเจอแก๊งใหม่ไอ้เหี้ยแก๊งใหม่อ่ะยังยืนพื้นสามสิบกว่า
ได้
มาเจอพวกสกอตหรือแบบพวกอะไรอย่างเงี้ยคือสี่สิบตลอดอะไรอย่างเงี้ย ดีจีขนาดช่วงช่วงที่ตีกับเราแม่งยังสามสิบปลายๆเลยเห็นปะ เราก็ยี่สิบปลายตลอด เนี่ยตอนนี้เราสามสิบกว่าคนแม่งยังมาแค่ยี่สิบเองยี่สิบปลายเอง
อืม กูมีในหัวไว้อยู่
ดี
ขยันฟาร์มด้วยได้อยู่ตลอด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างที่พอเข้าหูแม็กมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้น
ไม่ตอนเนี้ยกูจะบอกให้นะเว้ยในการที่วิธีแก๊งชนแก๊งอ่ะตอนเนี้ยเราสู้ใครได้ยากมาก
ยากดิ
เพราะว่าเราเป็นจำนวนคนที่ที่น้อยแต่กูอ่ะไม่ได้อยาก
จำนวนคนล้วนๆอะ
ได้คนที่มันเยอะขนาดนั้นแต่ว่ากูอ่ะเล็งๆไว้แล้วหลายคน แต่กูใส่กูใส่ชื่อไว้ก่อนไงกูไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าไง
อ่า หลักๆก็คือจะเอาสักสี่สิบสล็อต
อืม
สวยนะ ถือว่าเหมาะกับเราดีนะ
ตอนแรกว่าจะสี่สิบ แล้วเว้ย
เยอะไปว่า ไม่ค่อยขลังว่ะ
สักสี่สิบก็โอเค
นี่เป็นความลับเลยฮะห้าคน
อืมไม่ว่าห้าคนไม่ได้มีอะไรหรอกกูดูดูไว้แค่เอาขยันเฉยๆที่เข้ามาแล้วก็
เป็นประชาชนหรือว่าจากแก๊งอื่น
ประชาชนประชาชน
เอส เค ดี กว่าจะจบกับสกอตน่าจะนานอยู่นะ ทรัพยากรแม่งแน่นเหมือนกัน
อืม
ต้องเล่นให้ของหาย เท่านั้น
มันน่ากลัวแค่คนแค่นั้นเองเพราะว่าตำรวจมันทำอะไรไม่ได้
เออก็จริง
สิ่งแรกที่เราทำอะไรไม่ได้คือเราจำนวนคนที่มันเยอะกว่าสิบห้าคนอย่างเงี้ยคือ
วันนี้ตำรวจยี่สิบเก้าอ่ะยังไม่กล้า
มันเยอะกว่านั้นตำรวจมันรวมกันจริงไม่ถึงยี่สิบเก้าไง
เออ อย่างนี้ทำไงอ่ะถ้าสมมติว่าในกรณีที่แบบ อ่ะสมมติเราคนเยอะใช่ไหมสมมติเราพังพลาดโดนตำรวจเอ้ยโดน แก๊งอื่นขังเงี้ยสี่สิบคนแล้วตำรวจไม่บุกเราทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแล้วมันขึ้นอยู่กับตำรวจว่ามันจะบัฟขึ้นมาแบบไหนอ่ะ
เออ เราอาจจะต้องเล่นแบบวันเนี้ยให้ตำรวจใกล้ตายแล้วค่อยเข้าอ่ะ
ใช่ใช่ วันเนี้ยกูกะจะเอาตำรวจหมดด้วยแต่ตำรวจมันไม่กูจะกูจะเอาตำรวจให้หมดแล้วเอาอุ้มแม่งพวกมันแม่งบนให้หมดเลยอะตอนแรกอะแต่ตำรวจมันเหลือเยอะไง
เออ บัตรเราก็ลงหล่นไปเยอะวันนี้บางคนก็ไม่มีบัตรละ เอ๊ะใจดีชิบหายเลยเนี่ยให้สกอตขนาดเนี้ย
อืม เดี๋ยวกูจำนวนคนขึ้นเยอะเดี๋ยวมันก็กรี๊ดเองอ่ะเดี๋ยวตบให้หมดเลยไอ้สัตว์
แต่จริงที่แพ้แพ้คนเนี่ยแหละ ต่อให้
ใช่แพ้
โดนลุม
เราเก่งทุก
แค่คน
แล้วผมมีความสุข
คนแล้วเขาไม่เก่งหมดไอ้เหี้ยเขาตายหนึ่งเขาตายสองเขาก็ชุบกันละถูกปะล่ะ
ใช่เราชุบไม่ได้
มันเหมือนไฮด้ายิ่งตีก็ยิ่งงอกอ่ะ
เดี๋ยวมึงฝากไปรับบัตรประกันให้กูหน่อยเด มึงมีมึงมีตังค์ปะ
ไปอ่ะ หมดแล้วไม่เหลือ
มึงเลขอะไร
ตอนนี้ในตัวมีสามแสน
เลขเลข
ตอนแรกมีเจ็ดแสนไอ้เหี้ยรถคุณปู่เมื่อกี้ที่เอาไปไง
เลขเลข
เลข หนึ่งห้าเก้า
อันนี้สามสิบใบให้น้องๆอ่ะ
โอเค
เฮ้ยมันไม่ขายมันไม่ขายสามสิบใบใบละสองแสนปะ
มันค่าเทรดอะแสนหนึ่งแต่ว่าปกติเขาขายกันใบถ้าแสนห้าหรือหรือหนึ่งแสน
เออ อันนี้ก็ได้อยู่
ที่ได้มาคือได้มา ห้าหมื่นนะเซล่ามันขายตอนนั้นอะ
อ่า
เดี๋ยวต้องถาม
ไอ้เหี้ยมีขายไอ้คนที่ขายเอาเอาเงินมามัดจำบ้านเราอ่ะ มี ชื่ออะไรนะกูจำไม่ได้อ่ะ
ใครวะ
ในเซิร์ฟมันอุ้มใครอ่ะ อ๋อ แล้วมันไปแทงแก๊งแก๊งอื่นทำไมอะไอ้พวกนั้นอะไอ้พวกสกอตอะอ๋อจะทำแบบให้โดนสองหนึ่งอะนะ
ใช่ก็คือถ้าเราคิดแบบทุกทุกมุมเลยนะคิดคิดคิดในคิดในทุกมุมมุมแรกก็คือถ้าเขาแพ้เขาจะอ้างได้ว่าได้ว่าเรา
อ่า อ่าว่าโดนสองหนึ่งไม่ไม่กูกูถ้าถ้าถ้ามันมาสองหนึ่งกูจะตีแก๊งนั้นด้วยเดี๋ยวกูให้ดีจีไปตี
ใช่ อ่าแต่ถ้าอีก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 อย่างหนึ่งก็คือเขาเอามาลุมสองหนึ่ง นั่นแหละอันนั้นคือ
อืมมันรุมสองหนึ่งกูไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
สองเวอ่า ส่วนเวที่สามก็คือ ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะก็คือรอจบแล้วเอาเขาให้แก๊งนั้นนำมาตีเรา แต่ถ้าเรารู้แบบเนี้ยแล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเราไปสืบได้อะก็เท่ากับว่าสกอตไม่จบ แต่อย่างที่บอกอ่ะพอสกอตเจอสถานการณ์แบบเนี้ยในเรื่องสัญญงสัญญาด้วยเขาก็ไม่กล้าทำแล้วแหละ
อืม
แต่ไอ้เรื่องเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องจริงก็คือเราจบอ่ะ จบกับสกอตเมื่อไหร่อ่ะ ไม่เราก็สกอตโดนแน่
อืม
ๆสกอตแต่ไม่แน่แต่เราอะโดนได้ทุกเมื่อถูกปะล่ะ
อืม
ใครแม่งจะมาซื้อเราก็ได้เฮียเราเคยไปกดเขาเราเคยไปจ่าย เขาเคยจ่ายเงินเรานู่นนี่นั่นพวกแก๊งใหญ่ๆแม่งเล่นเราได้หมดอ่ะ
กูตอนนี้กูไม่ได้กลัวเรื่องทรัพยากรหมดกูกลัวแค่จำนวนคนที่มันเยอะขึ้นแค่นั้นเอง ที่แก๊งอื่นเยอะขึ้นอ่ะ
เออจาก จากที่เห็นแก๊งใหญ่ก็คือสี่สิบหมดเลยนะสี่สิบบวก
ใช่ใช่ใช่ มีคนเฝ้าอยู่ปะวะตู้อะ
เออเออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเพิ่งนึกขึ้นได้ เดี๋ยวคุยไปก่อน
ไอ้แจ๊คมึงเฝ้าตู้ไว้ดิ
ฮัลโหลครับลุง
มึงเฝ้าตู้ให้หน่อยเด
อะไรนะฮะ
มึงเฝ้าตู้หน่อยเดี๋ยวว่ามันยังอยู่เป้าเดี๋ยวมันดิส
เข้าเมืองอะไรลุงผมดักจุดอยู่ครับ
โอเคโอเค
เริ่มออกละ
อ๋อพี่โนพี่โนไอ้นี่
เริ่มออกละ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ มันอาจจะพอจบกับเราปุ๊บใช่ป่ะเราก็หมดมันก็หมดใช่ไหม
อืม
ก็เอาทรัพยากรจากไอ้แก๊งนั้นอะ ซื้อเรื่องแก๊งนั้นอะมาเล่นกับเราต่อ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เออนั่นแหละอันนี้คิดคิดแบบครอบคลุมทุกทั้งหมดเลย
อืม
เป็นไปได้หมด แต่ก็ต้องรอให้มันเกิดก่อนแต่เรารู้ไว้ก่อนเนี่ยจะได้เตรียมตัวทัน
ยืนหานั่นหนุก มันต้องอย่างนี้อยู่แล้วเว้ย เราไม่มีทางยืนอยู่ตรงนี้ได้อยู่ตลอดหรอกไอ้เหี้ย
อยู่บนห่วง ใช่ <laughs> อยู่บนห่วงโซ่อาหารก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
อืม สิงโตยังโดนนายพรานล่าเลยไอ้เหี้ย ฉลามยังโดนชาวประมงไงไอ้สัตว์
เฮียปรัชญา งูอะงูงูโดนอะไร
ฮะ
ดูงูโดนอะไรงูอะ
งูโดนแบกิวไงไอ้เหี้ย
เขาเฉียบ
เฮ้ยมีคนขายบัตรประกันนายเบิร์ดมึงเห็นมั้ยน่ะ
ไหนวะ ไอ้เฮียนี่รู้มากนะสัตว์ สอง โหลครับ อันนี้อยู่แก๊งอะไรอะครับ บัตรประกันมีกี่ใบครับ ใช่ครับ อ๋อคุณขายแต่ขายใบเดียว ขายใบเท่าไหร่ครับ รับครับรับคุณขายใบเท่าไหร่ แสนหนึ่งเอาไหมแสนหนึ่ง ใช่ โอ้ใบเดียวเองนะ ใช่ถ้าเกิดว่าแบบขายเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบ คุยกันได้อันนี้ใบแค่ใบเดียวเองไง แสนหนึ่งเหรอ นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดต่อมาเบอร์นี้ได้ไหม เพราะว่ามันเทรดได้ตอนสองทุ่มถึงเที่ยงคืน โอเคได้ครับ ครับ
ไม่เจอเลยไปแสดงว่าที่จุดแม่งเยอะ
ออกหมดยัง เหลืออีกหนึ่ง ถามไอ้ตีว่าดักจุดไหน จุดเยอะจริงแบบจุดแบบออกเกิดมั่วมากอ่ะฮัลโหลตี มึงดักอยู่จุดไหนจุดที่มึงออกปะ ใช่ใช่ปะ เชี่ยโอเคโอเคโอเค ไม่ใช่แม่งเกิดข้างในนะ ยังไงมันก็ต้องกลับบ้านเพราะมันต้องดิดบ้าน
อ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง